ง่ายนะสิบปีเนี่ย
อ่า
โอ้โห โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นครบรอบแต่งงานหรือว่ารวมระยะเวลาทั้งหมดคะ
โอ้โห ถ้ารวมรวมนี้สิบแปด
อ่า
อืม
เอ่อเป็นแฟนกันมาแปดปีแล้วก็แต่งงานมาสิบปีก็สิบแปดปี
สิบ ยี่สิบปีแล้วนะ
สิบแปดปีมันมีอะไร
แล้วเสียใจอะไรคะพี่นุ่น
เออ พี่เราต้องบอกว่าสิบแปดปีตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะ
ค่ะ
ในตัวคนนี้มีอะไรบ้างคะผู้หญิงคนนี้
คือ คือผมแบบเหมือนยิ่งยิ่งรักเขามากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
อืม
คือ
ขนลุก
คือผมไม่ได้แบบพูดเพราะว่าเออเจอสื่อนะแต่วันเนี้ยจากจากเดิมที่ผมแบบชอบเจอเพื่อนอะออกไปแบบปาร์ตี้หรืออะไรแบบเนี้ยตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากไปไหนนะแล้วผมรู้สึกติดนุ่นคือไม่ค่อยอยากให้เขาไปไหนแบบไกลๆนานๆอะเออจริงๆแล้วเราอาจจะตัดสินใจ
เออ เออ
ที่จะอยู่ด้วยกันสองคนไม่ได้มีลูกด้วยอะ
อืม
เออมันก็เลยทำให้เวลาเนี้ยที่เราอยู่อะเราก็อยากที่จะดูแลกันและกัน ผมก็อยากให้เขากินข้าวตอนเช้าให้ตรงเวลาหรือว่าแบบไม่อยากให้ปวดท้องหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
คือเออผมมา มา มารู้สึกว่าผมแบบ เออรู้สึกแบบเนี้ยปีเนี้ยแหละ
เอ้า
และอีกและอีกสิบเจ็ดปีเหรอพี่
ตะเกียบดีใจไปนานมากเลยนะ
อธิบายเพิ่ม
เออ
คือก่อนหน้านี้มันก็มีช่วงจังหวะทะเลาะกันหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออเออ
แล้วเวลาที่เรามีนุ่นอยู่ข้างๆอ่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบเห็นความสำคัญขนาด
อืมมองข้าม
ขนาดเท่าตอนนี้จริงๆนะ
อืม
พอมาปีนี้เริ่มรู้สึกว่า โอ้ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้มีนุ่นอยู่ข้างๆเนี่ยโอ้โหป่านนี้เนี่ยผมอาจจะแบบสมมุติว่าผมโมโหอ่ะผมก็จะพีคไปแบบสุดๆเลย
อืม
โดยที่ไม่ได้มีนุ่นมาคอยแบบเหมือนแอบสะกิดว่าเฮ้ยใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมเออผมก็เลยแบบก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้คือมันอาจจะเป็นการรู้สึกแหละแต่ไม่ได้สำนึกอะว่าแบบโอ้ <laughs> การมีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ
ยังไม่ได้ตกตะกอน
เออ
เออยังไม่ได้ตกตะกอนคำดีกว่า
เออ
ยังไม่ได้ตกตะกอนใช่คำดีกว่า
เออ แต่ก็เพิ่งมารู้ตัวตอนปีที่สิบแปดเนี่ยเนาะเพิ่งท็อปบอก
ปีปีนี้ ว่าแบบเออเฮ้ยการมีแล้วมันเออมันมันมันดีมากเราก็เลยต้องแบบเหมือนอ่ะพอเวลารู้แบบนี้ตกตะกอนเรียบร้อยแล้ว
เออ
ใช่ก็เลยต้องจากนี้ไปอ่ะผมคิดว่ายังไม่สายอ่ะ
เออ
ใช่ก็ต้องดูแลให้มากขึ้นใช่จากที่ดูแลอยู่แล้วก็ต้องดูแลให้มากขึ้น
เออ ติดเบอร์ไหนคะ พี่นุ่นเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ท็อปไหมเขาติดเราเบอร์ไหน ถึงขั้นตามไปนู่นไปนี่หรือคอยตามเรา
ไม่ไม่แต่เวลานุ่นอยากแบบ ไปนวดนุ่นชอบนวดไปนวดสองสามชั่วโมงในสล็อตที่เขาว่าง
อ่า อ่า
เขาก็จะไม่ค่อยหน้าเขาจะไม่ค่อยโอเคละเหมือนแบบว่างแล้วทำไมไม่อยู่ด้วยกันเออ
อ่า อ๋อ
ไอเราก็แบบฉันก็อยู่กับเธอตลอดนะตื่นเช้าไปเข้าออฟฟิศก็เข้าด้วยกันเราก็อยากมีเวลาไปนวดเป็นคอบ่าไหล่ปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอยากไปเชียงใหม่อยากกลับเชียงใหม่แบบสองสามวันอะไรอย่างเงี้ยพี่ท็อปก็จะแบบไปสักสองวันได้ไหมแล้วกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ละเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักแต่วันเนี้ยรู้สึก
สวยขึ้นมาเลย
ฉันจะเก็บคลิปนี้ไว้
เป็นหลักฐานเหรอพี่นุ่น
เฮ้ยแต่ แต่
ฉันจะเก็บคลิป
แต่ผมแบบออกตัวนี่ผมไม่ได้ตึงขนาดว่าไม่ให้เขาไปไหนนะผมว่ามัน
ใช่ใช่เขาน่ารักเขาน่ารัก
คือคือคู่กันผมรู้สึกเองนะว่ามันต้องมีสเปซให้กันด้วยอ่ะ
อืม
ใช่บางทีเขาแบบโอเคถึงแม้เราจะไม่ได้อยากให้เขาไปแต่ถ้าเขาอยากไปมันก็ต้องแบบปล่อยแล้วเราก็ไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำไป
ใช่ใช่ เออ
ใช่ไม่ได้แบบโหดึงให้เขาอยู่กับเราเดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวเขาจะเครียดเปล่า
ใช่เออ
แล้วอย่างนี้พี่นุ่นเพิ่งรู้ไหมคะว่าเขาขาดเราไม่ได้
จริงๆก็รู้มาตั้งนานแล้วแหละ
เออ ขิงปะเนี่ย
เปล่าเพราะว่าทุกอย่างในบริษัทอยู่ในมือเรา
เรากุมบังเหียนทุกอย่าง
เขาไม่สามารถรันคนเดียวได้อยู่แล้ว แต่เพิ่งมารู้ inner วันนี้แหละขอบคุณนะคะ
จริงๆเวลาเวลาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วมี
มันในในฝั่ง
moment แบบนี้ไหมคะพี่ท็อปแบบพี่นุ่นแบบมีการแบบ deep talk กันคุยความรู้สึกกัน
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเป็นไบโพล่าเบาๆสมมุติว่าเวลาเข้าออฟฟิศเราก็จะแบบ
เออ
อีกลุคหนึ่ง
ไฟเอออีก look นึงมันจะเป็นเหมือนแบบ เอาหลักการอะไรมา fight กันหรือทำงานแต่มันเราก็ต้องยอมเพราะว่าเขาเป็น ซี อี โอ เป็นแบบคนนำทีมเนาะวิสัยทัศน์อะไรเงี้ยแต่เวลากลับบ้านเขาจะกลายเป็นแบบ
อืม
แมวน้อง
แมวน้อยเออแบบนั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ มันคนเดียวกับอยู่ในออฟฟิศปะวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราอยู่ในออฟฟิศเธอเป็นอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย
ที่แปดปีพี่ท็อปเขามีอะไร เขาได้เปลี่ยนหรือว่ามันปรับมาถึงปัจจุบันไหมพี่สำหรับฝั่งพี่นุ่นนะ
พี่พี่ท็อปอ่อนโยนขึ้นเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่นุ่นรู้สึกนุ่นโชคดีมากมากก็คือพี่ท็อปเสมอต้นเสมอปลายแต่ทุกๆวันตื่นเช้ามาเขาทำข้าวเช้า
อ่า
คือเปิดประตูมาปุ๊บหน้าพี่ท็อปก็อยู่ตรงหน้าเตาแล้วก็แบบ grill ขนมปังชงกาแฟกาแฟกี่กี่น้ำแข็งกี่ก้อนคือเขาจำ detail ได้
เหมือนในละครเลย
ใช่แล้วเราก็ล้างจาน
เออ
เราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความเสมอต้นเสมอปลายที่นุ่นว่ามีค่าและอันเนี้ยคือตอบเรื่องความยั่งยืนในชีวิตจริงจริงๆว่าไม่ได้แบบมาหลอกหลอกขายอ่ะ <laughs> ไม่ได้มาหลอกขายตั้งแต่
ไม่ใช่มาขายตรง
เออแบบโปรโมชั่นอะแต่เขาเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่วันแรกแล้วจนถึงวันเนี้ยเขาก็ยังเป็นอยู่แล้วก็มันน่ารักขึ้นแต่ไม่ได้แบบ โอ้โหแล้ววันครบรอบเราจะมีดอกไม้เราจะไปไหนก็ไม่เราก็แค่ไปกินข้าวไปที่ที่เราเคยเคยออกเดทกันครั้งแรกไปนั่งดูน้ำกินข้าวเหมือนคุยกันตายายแบบเออเออเออ
อ่ะ
ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ของของขวัญพิเศษนะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มี ไม่มีอะไรซึ่ง อย่างที่บอกมันพอมันน้อยยังไงมันก็น้อยอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันน่ารักมันน่ารัก ชมพลังบวกเชิงลบเหมือนกันเนาะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ เออพนักงานในออฟฟิศทำให้ใช่ไหมคะที่เป็นพรีเวด
คลิป
อ๋อเหรอ
เป็นพรีเวดดิ้ง
อ๋อเนาะเพื่อนทำให้เพื่อนสงสาร
เราไม่มีเวลาเองเลยคือต้อง
ไม่มี footage ใดๆเพื่อนสงสารเพื่อนเลยทำให้ขอบคุณเพื่อนมาณที่นี้ค่ะเพื่อนแบบ
เออ
แกวันครบรอบแกไม่ลงอะไรเหรอไม่มีอะไรจะลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนทำให้
ถ่ายรูปคู่กันเองไหมคะ
น้อยมาก
มีบ้างไหมครับ moment แบบบางทีมันจะสวีทบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยพี่ทอมไม่ชอบถ่ายรูปแล้ววันที่เราได้พักเราจะชอบแบบ นอนเฉยๆแบบดูทีวีหรือหรือคุยกันใช่ใช่ค่ะ
เรียกว่าพ่อหนุ่มไมโครเวฟได้ไหมคะอย่างเงี้ย
คืออะไรนะ
พ่อหนุ่มไมโครเวฟ
อบอุ่นผู้ชาย
สับวัย
อ๋
อบอุ่น
รุ่นไม่ใช่อบอุ่นไม่สับวัยรุ่น
อ ศัพท์วัยรุ่นมีหลายเรื่องเลยที่ผมไม่เข้าใจเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
เออ
เนี่ยจะทำงานกับเด็กมหาลัยเธอก็ต้องแบบ
เออ ต้องอัพคำศัพท์นิดหนึ่ง
อ๋อแอบเมา
หลังๆผมเริ่มพูดแบบว่าเวลาขึ้นขึ้นแบบรถไฟฟ้าเหมือนขึ้น B
อ่าใช่ใช่
ไป M อะไรอย่างเงี้ยพยายามพูดสั้นๆละ
ต้องพูดแบบสั้นๆ
ใช่
อ่าจะพูดสั้นลง
สั้น
ได้ได้ไปคำไหมเนาะหนุ่มไมโครเวฟนะ
อาจจะยังเงี้ยรู้รู้ไหมคะ
ไมโครเวฟหนุ่มหนุ่มไมโครเวฟ
เออพี่ท็อปอาจอาจจะยังนี่รู้ยังรู้ไหมแปลว่าอะไรอาจจะยัง
อาจอาจจะยังนะ
จะยัง
อาจจะยัง
ใช่
ยังคือเด็กๆเหรอฮะ
มาใหม่นะมาใหม่เลยนะ
ไม่อาจจะยังนะอาจจะยัง
ยังไม่ตอนนี้
ก็สมมติว่าวัน
แปลว่าอะไรนะอาจจะยัง
สมมติว่านี้คนชมว่าอุ้ยพี่นุ่นสวยมากพี่ท็อปก็อาจจะช็อตได้แบบอาจจะยัง
อาจจะยังนะ
ๆอ่าอ่ะอันนี้ความรู้ใหม่เหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่มาใหม่มาใหม่ล่าสุด
อาจจะยังไม่สวยเหรออะไรนะ
พี่นุ่น
อาจจะยังแปลว่าอะไรนะ
อาจจะยังแบบอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะยัง
อ๋อ
คือเหมือนแบบเป็นคันแจวคำช็อ
เป็นคำแซวคำ
อ๋อ
ตช็อต feel ช็อต
ช็อต
feel เฉย
โอเค
ฉันเริ่มไม่มั่นใจกับที่เธอพูดเมื่อตะกี้
อาจจะยัง
เธอดูแปลกๆหลายเรื่องเหมือนกันนะพี่พัด
อย่าเพิ่งขอสับใหม่ตอนนี้เพราะว่าพี่ท็อปรันไม่ทัน
เดี๋ยวไปอัพไปอัพกับน้องๆตอนนี้ไป
โอ้รันยาก
ไปอาร์ตกับ
ทำงานกับน้อง
ได้ได้ได้น้องไปน้องที่ออฟฟิศ
น้องๆเพราะว่าเพราะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าปีนี้เราตั้งแต่ปีนี้เราคิดว่าเราอยากจะไปโฟกัสกับน้อง Gen Z เด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยโชคดีมาก เอ็ม วี แบบแต้มบุญเนาะเพราะว่าตอนแรกเข้ามหาลัยอ่ะคือเพื่อนสนิทอ่ะยี่สิบปีแล้วนะ
ค่ะ
เด็กตอนนี้คือสิบแปดเราหนูยังไม่เกิดเลยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าโชคดีอันนี้ส่งของ I'm okay I'm not okay อะไรเขาแบบอุ๊ยรู้จักอะไรเงี้ยเราเลยแบบเนียนๆกับน้องๆได้
อืม
แล้วพออยู่กับเด็กๆมากๆตอนนี้เริ่มเปลี่ยนใจยังว่าอยากจะมี
มันไม่ทันละค่ะเธอ
อืม
ไม่
ๆไม่แต่
มีลูกเหรอฮะ
ไม่ใช
อ๋อ
่
แต่หลายคนก็ยังอยากลุ้นอยู่อะไรเงี้ยแบบเออเผื่อวันหนึ่งจะใจอ่อนกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ขอเลี้ยงแมวดีกว่า
ลูกเหมียวแทน
คิดว่าคงคงคงไม่คือเราสองคนอ่ะเหมือนสมมติเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยตัดสินใจมาสิบกว่าปีก็ทำเรื่องเดียวนั่นแหละ
อ๋อ
เรื่องนี้ก็น่าจะเหมือนกันแต่ขอบคุณนะที่ให้กำลังใจเออที่ที่ที่ยังที่ยังถามแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเออคนที่อยากมีไม่ได้ผิดอะไรนะ
พี่ยังถามเลยขอบคุณนะคะ
อ่า
อืม
ใช่บางทีแล้วเขาจะรู้สึกว่าทำไมแบบสองคนนี้ไม่ได้อยากมีแล้วฉันเป็นคนที่อยากมีแล้ว
อืมอืม
ผิดหรือว่าคิดต่างแล้วมันเป็นอะไรหรือเปล่าคือผมว่ามันมีสิทธิ์ในการคิดต่างกันได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
เพราะว่าอันนี้เราสองคนคิดตรงกันคิดเหมือนกันมันมันก็เลยจบจบได้สวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อ่ะที่บ้านด้วยค่ะอ่าที่บ้านก็ไม่ได้มีแบบมีการกดดันใดๆก็โชคดีที่ที่เราเราเลือกทางนี้แล้วก็คนก็สนับสนุนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆอย่าลืมส่งซองชิงโชคนะเธอ
ส่งแล้วค่
ได้เลย
คือมันมันดีมาก
ะ หนูส่งแล้วค่ะ
ส่งเลย
แล้วไอ้โปรเจกต์ที่ผมขายของไว้อะฝากตัดลงให้ผมด้วย
ได้เลย
เผื่อแบรนด์ไหน
สงสาร
อ่ะเด็กเด็กเด็กมหาลัยใช่ไหม
สนใจ
สงสารพ่อซีอีโอฉันนิดนึงนะ
ใช่
อ่ะพี่นุ่นพี่ท็อปเดี๋ยวขอ